วินาทีสำคัญครับผม คือ ว่าเบาะกล่องใบนี้จะใส่หมวกกันน็อกใบนี้ได้หรือเปล่านะครับ
มันอยู่บล็อกใช้ขนาดลิตรกี่
อันเนี้ย
ลิตร
U-Box size สี่สิบสาม ลิตรนะครับ ทุกคนถ้าใครจะติดนะ และใครตัวใหญ่นะ ผมแนะนำว่าถ้าจะติดติดใหญ่กว่านี้นะ และ ก็ต้องมาดูสภาพรถตัวเองด้วยว่า รถรถคุณมัน มันได้หรือเปล่านะ สวัสดีครับ ผมนัทคิงสตรีทรีวิวนะครับ วันนี้มา unbox กล่อง GIVI นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับ อ่า จะมี กล่องแล้วก็บวกเบาะ บวก rack นะครับ rack บน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ข้างในกล่องเนี้ย GIVI ไซส์นี้จะเป็นยังไงนะครับ จะใหญ่เกินไปไหมผมสั่งมา ล่าสุดผมไปถามร้านที่เขาติดให้เขาบอกว่าอุ้ยใหญ่นะ ก็กังวลเหมือนกันครับ รีบแกะดีกว่าครับวันนี้จะได้ไม่ติดเองก็ไปให้ร้านติดให้นะครับ อย่างแรกดูตรงนี้ก่อนเลยครับว่า ข้อควรระวังก่อนแกะสินค้านะครับ รบกวนลูกค้าถ่ายวิดีโออ่ะผมถ่ายให้เลยครับ อ่าก่อนแกะนะครับพัสดุทุกครั้ง ตั้งแต่แพคเกจจิ้งของสินค้าด้านบนแปะ มาดูกัน อ่าหากลูกค้าไม่มีวิดีโอนะครับคำแนะนำข้างต้นจะพิจารณาตามหลักฐานทั้งสองฝ่ายโอเคงั้นเรามีแน่นอน อ่ะ เริ่มเลยครับ ปาดเบาๆนะครับเดี๋ยวมันโดนของข้างล่าง ยกขึ้นมา ว้าใหญ่จริงครับผม เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงข้างในดูกัน ฮึบเดี๋ยวผมยกขึ้นมานะ โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยกล่องใหญ่มาก โอ้ มา ทีนี้เราก็จะมา แกะออกมาดูก่อนนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในแกะออกมาจากกล่องก็จะมีแพ็คเป็นซองของ GIVI เลยนะครับ ใหญ่ๆ อันนี้แกะออกมาครับ นี่เลย ซองนี้นะข้างในนี่ ห่อ bubble มาอีกชั้นหนึ่งนะครับต้องแกะ bubble ด้วย โอเค แกะอย่างระวังหน่อยนะครับ เขาแพ็คมาค่อนข้างหนานะครับ กลัวใจมากเลยอ่ะ มันจะใส่หมวกกันน็อกได้ไหมเนี่ย กลัวมันใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ ทุกคน กลัวมากเลยอ่ะ ใส่ได้ไหม มีใครรู้ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ว่าใครซื้อไปแล้วใส่หมวกกันน็อกได้ไหม อ่ะ ปึ๊บ นี่ นี่คือด้านที่สามารถมีหูหิ้วนะครับ อันนี้เขาประกอบมาให้แล้วมั้งครับ แล้วก็มีกุญแจมา อ้าวทำไมมีมาดอกเดียวเหรอ มันจะมีดอกเดียวเนี่ย ให้ลองขันดิ เปิดยังไง เปิดไม่เป็น เอาเป็นว่าดอกกุญแจจะมีสี อ่า เหมือนพลาสติกสีดำหุ้มมานะครับ ตรงนี้ ข้างหน้ามีปุ่มกด ต้องกดอะไรหรือเปล่า ไม่เคยใช้นะครับ อาจจะ อ๋อ อ่า เปิดออกมาครับ ด้านในมีปุ่มกดนะ ข้างในก็จะมีนี่ครับ อย่างแรกเลยเป็นแผ่นเรืองแสง จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแหลกครับที่แหลกบนกล่องอีกทีนึงนะครับ แหลกที่ติดบนกล่องนะ อุ๊ยกลัวมากเลยอะ กลัวใส่หมวกกันน็อกไม่ได้อะ ใส่ได้ปะเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นี่ ลำบากเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าใส่ได้สองใบอะไซส์เนี้ย ต้องรีบเอามาลองแล้วว่าใส่ได้ไหม แต่ว่ารีแกะรีวิวก่อนนะครับ อ่า อันนี้สิ่งที่ได้มานะครับ อันนี้ผมซื้อตอนมันลดราคานะครับ ซื้อเป็นชุดมาเลย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งไปดูราคาได้ด้านล่าง description ได้นะครับ โอ้แข็งแรงนะครับนี่ เป็นเหล็กตะแกรงแบบนี้ครับ อันนี้เป็นอย่างนี้เลย เหล็กอย่างเงี้ยครับ ตะแกรง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ ในชุดตะแกรงก็จะมีน็อตมาให้นะครับ อ๋อ นี่นี่นี่ทุกคน เขาเจาะรูมาให้เลย มันมีรูมาเลยนะครับ บนฝากล่องนี่มีรูเลยนะ โอเค ไม่น่า ไม่น่ายากครับ อย่างนี้ผมดีไม่ดีผมติดเองได้นะ ผมไปถามมาแล้วนะครับ ถ้าให้ร้านติดร้านคิดสามร้อยนะ ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าผมดูก่อนว่าผมถ้าผมทำเองได้ ผมอยากทำเองนะ เพราะผมชอบทำมันสนุก อย่างต่อไปก็เป็น โอ้ แถมแมสมาด้วย <laughs> แถมแมสมาด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ด้านในก็จะมีนี่ เป็นฐานนะครับ ฐานที่เอาไว้ติด เป็นชุดฐานนะ ขอลองเอาออกมาก่อนนะครับ อ๋อ แล้วนี่ นี่ก็เป็น วิธีการใช้งานนะครับ ทั่วไป แล้วก็มีน่าจะเป็น ลงรับประกันนะครับ ใบรับประกัน สองปี พูดจริงๆนะ ใบรับประกันเนี่ย ผมบอกตรงนะ ผมซื้ออะไรนะ มีมานะ ผมแทบไม่ค่อยเคยลงเลย โอ้ นี่มีกุญแจให้อีกดอกนึง ไม่ได้มีดอกเดียวนะครับ มีสองดอกนะ มีสองดอกจริงๆ แล้วก็สติกเกอร์สองแผ่นนะ นี่ แล้วอันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ ไม่รู้ว่าใช่ของร้านเขาหรือเปล่านะ เอาผมขายของให้ด้วยอ่ะ ถือว่าดีครับร้านนี้ ราคาดีด้วย แล้วก็นี่ครับ เป็นแผ่นรองนะครับ อ่า นี่เขาตัดมาให้นะ ชุดในชุดก็จะมีแผ่นรองมาให้นะครับ ชุดสำหรับร้านนี้นะ ร้านอื่นผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าให้หรือเปล่านะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับ ที่ผมอยากรู้มากๆเลย ว่ามันใส่หมวกกันน็อกได้หรือเปล่านะครับ รอสักครู่นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับนี่ หรือชัดข้างบนมีสี่รูที่ผมบอกนะ เอาไว้เจาะติดแหลกที่ให้มานะครับ อ่ะ ทีนี้ถึงวินาทีสำคัญครับผม คือว่าเบาะกล่องใบนี้จะใส่หมวกกันน็อกใบนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ใส่ได้ทุกคน แต่ใส่ได้ใบเดียวหรือเปล่า ต้องใส่แนวไหนเอ่ยถึงจะใส่สมอ๋อ แนวนี้ไหมได้นะ โอ้ยใจหายวาบเลย ใจหายวาบ โอ้ยถ้าใส่ไม่ได้นี่แบบ ถึงขั้นแบบน้ำตาไหลเลยนะ เซ็งอ่ะ พูดง่ายๆ แต่คงจะใส่ได้ใบเดียวจริงๆอ่ะนะ คุณว่าใส่ได้ใบเดียวแฟนมาดูหน่อยดิ
มันต้องเป็นคอฉันยาว
คือได้ครับทุกคนแต่ว่าแบบคือพีคคือ คือแม่งหมวกกันน็อกผมใบหนึ่งแม่งเต็ม U-Box เลยอ่ะ
ไม่ใช่ของคุณมันเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไง
อ๋อ
ของคุณมันไซส์อยู่บอกใส่ขนาดลิตรกี่
อันเนี้ย
ลิตร
U-Box ไซส์สี่สิบสามลิตรนะครับ ทุกคนถ้าใครจะติดนะ และใครตัวใหญ่นะ ผมแนะนำว่าถ้าจะติดติดใหญ่กว่านี้นะ และก็ต้องมาดูสภาพรถตัวเองด้วยว่า รถรถคุณมันมันได้หรือเปล่านะ เออ ถ้าเป็นไปได้นี่ผมอยากซื้อใหญ่กว่านี้เลยนะ ให้มันใส่ได้สองใบจริงๆอะ่ะ แต่ว่าไม่แต่ว่าปัญหาของมันคือ ปัญหาก็คือถ้าเราใส่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม ถ้าใครนะครับจะซื้อกล่อง GIVI นะมาใส่หมวกกันน็อกนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าคุณตัวใหญ่ และคุณใส่หมวกกันน็อกแบบไซส์ X เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ยครับ แนะนำเลยนะ ถ้าถ้าถ้าจะไปด้วยกันแล้วใส่สองใบนะ กล่องต้องใหญ่กว่านี้ แต่ว่าต้องเหมาะสมกับรถด้วยนะครับ เพราะว่าไซส์เนี้ยผมบอกร้านเจาะเขาบอกโอ้ยพี่ มันจะมันจะมุดมันจะมุดยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าปัญหานั้น น่าจะระวังได้แต่ปัญหานี้คือใส่หมวกได้ใบเดียวครับสี่สิบสามลิตรนะถ้าใคร ใครจะติดกล่องแล้วเพื่อจะใส่หมวกผมว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้านั่งคนเดียวโอเคมันน่าจะได้ไซส์เล็กอะแต่ถ้า ถ้าแบบ ไซส์ใหญ่อะแบบ หมวกกันน็อกไซส์ใหญ่นะถ้าซื้อไปใส่หมวกนะ แล้วจะใส่อย่างอื่นด้วยก็แนะนำใหญ่ใหญ่ๆเลยก็ได้ครับแต่ว่าใหญ่ๆราคามันสูงนะถ้าหลุดไซส์นี้ไปคือใบหนึ่งแบบ ห้าพัน ขึ้นแล้วนะครับตัวนี้จัดโปรอยู่ผมก็เลยจัดมาเลยอันนี้รับมีตรงนี้เขียนนะว่ารับประกันสองปีนะครับ ไม่รู้ว่าเขารับประกันยังไงเหมือนกันอ่ะทีนี้สิ่งที่ขาดอยู่นะครับ เนี่ยเป็นยังไงครับใส่หมวกกันน็อกได้สบายๆครับ สิ่งที่ขาดก็คือสิ่งนี้ครับนี่ นี่นะครับคือถาดรองนะเรามาแกะกันดูไหม อ่ะเรามาแกะกันดูนะมาดูกันวันนี้เป็น unbox นะ หรืออยากให้ผมพาไปติดด้วยเลยไหม ตัวยึดนะครับเป็นแบบนี้ ตัวยึดก็จะมีมาสี่อัน อันนี้น่าจะเป็นน็อต น็อตที่ไว้ยึดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมต้องไปดูวิธีติดก่อนนะอันนี้ unbox ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำเป็นติดหรือว่าจะติดเลยในคลิปนี้ก็ รอชมกันนะครับ นี่ก็มีน็อตมาให้นะครับอยู่ในนี้นะน็อตเดี๋ยวให้หยิบให้ดู เห็นไหมมีลูกยางกันน้ำมาให้ทั้งบนทั้งล่างนะก็คือไม่ต้องกลัวน้ำรั่วเลยติดก็คือ สบายเลยซื้อชุดนี้เดี๋ยวผมถ้าใครสนใจนะร้านเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะแต่ผม ผมอยากให้ทุกคนถ้าใครอยากได้อยากให้ไม่ไม่เจอของแพงนะครับแล้วก็อันนี้ผม unbox ให้ดูแล้วว่า มันเป็นยังไงนะครับน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวติดแล้วลองมาดูว่าการใช้งานจะดีแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาตามดูกัน